กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sanuk Di ครับวันนี้เรามาพร้อมกับทีมชาติยูเครนครับทีมชาติยูเครนในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายอยู่ร่วมในกลุ่ม C ครับประกอบไปด้วยเนเธอร์แลนด์ยูเครนออสเตรียและมาซิโดเนียเหนือครับยูเครนจะลงทำการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายเกมแรกไปเยือนทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่สนามอัมสเตอร์ดัมอารีนาเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ครับต่อด้วยเกมที่สองพบกับทีมชาติมาซิโดเนียเหนือลงแข่งขันกันที่สนามอารีนาเนชั่นเนราบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียและเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มของสาย C ทีมชาติยูเครนพบกับทีมชาติออสเตรียที่สนามอารีนาเนชั่นเนราบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียและนี่คือผลการแข่งขันใน สิบเก้า เกมล่าสุดของทีมชาติยูเครนนะครับที่ลงทำการแข่งขันยกเว้นหนึ่งเกมนะครับคือเกมเมื่อคืนนี้ที่ทีมชาติยูเครนนะครับลงทำการอุ่นเครื่องกับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือนะครับโดยผลออกมาคือทีมชาติยูเครนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตรงนี้ผมไม่ได้เอามารวมใน สิบเก้า เกมย้อนหลังคือจะเอามาถึงเกมคู่สุดท้ายก็คือเกมที่อุ่นเครื่องนะครับเกมนี้ที่เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ฮะดังนั้นเราขอเข้าไปดูทีมชาติยูเครนที่ลงล่าสุดอุ่นเครื่องกับไอร์แลนด์เหนือกันหน่อยครับโดยรายชื่อก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับนะดูไว้เป็นข้อมูลแนวทางประกอบการตัดสินใจครับก็ใช้แผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง อ่า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นี่ครับตรงกับสถิติตอนที่ยูเครนใช้นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ตอนที่รอบคัดเลือกยูโรครับแล้วช่วงอ่าเนชั่นลีกก็หันมาเล่น สี่ สาม สาม ประมาณนี้ครับอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูครับว่าใน สิบเก้า เกมหลังสุดของทีมชาติยูเครนเนี่ยผลการแข่งขันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะก็จะมีผลที่ผมรวบรวมมาก็จะมีศึกฟุตบอลยูโรศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกจำนวน แปด เกมการแข่งขันนะครับแล้วก็จะมีผลฟุตบอลเนชั่นลีกนะหกเกมการแข่งขันแต่จะบอกก็เป็นหกเกมการแข่งขันไม่ได้เพราะว่าทีมชาติยูเครนน่ะลงทำการแข่งขันนะก็คือจะมีเกมที่พบกับสวิตพบกับสเปนพบกับเยอรมนีแล้วก็พบกับสเปนอีกครั้งหนึ่งเยอรมนีแล้วเกมที่เจอกับสวิตเกมที่สองเนี่ยทีมชาติยูเครนไม่ลงทำการแข่งขันเลยถูกปรับแพ้ไป สามศูนย์ ตรงนี้นะครับผมก็ไม่ได้เอาข้อมูลมาใส่ให้กับนักเตะนะครับเพราะว่ามันไม่มีการแข่งขันฮะก็เลยไม่รู้ว่าใครได้ลงตัวจริงตัวสำรองแอสซิสต์ก็เลยตัดไปก็จะเหลือแค่ฟุตบอลเนชั่นลีกแค่ห้าคู่งั้นเรามาดูกันหน่อยครับว่าในทีมชาติยูเครนชุดยูโร สองพันยี่สิบ นั้นมีนักเตะคนไหนกันบ้างนะครับและก็เหมือนเดิมครับรายชื่อนักเตะทั้ง ยี่สิบหก คนผมก็ได้เอามาจากทางเว็บไซต์ของยูฟ่าครับที่ทางยูเครนส่งรายชื่อให้นะครับที่จะใช้ในการลงแข่งขันศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ในรอบสุดท้ายนี้ครับผมอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่านักเตะของทีมชาติยูเครนคนไหนน่าสนใจและน่าเรียกเข้าสู่ทีมกันบ้างครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูสถิติของทีมชาติยูเครนกันหน่อยครับโดยทีมชาติยูเครนในการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกจำนวน แปด เกมการแข่งขันนะครับทีมชาติยูเครนทำสถิติด้วยการชนะ หก เสมอ สอง ยิงได้ สิบเจ็ด ประตูเสีย สี่ ประตูเก็บไปได้ ห้า clean sheet ครับโดยในฟุตบอลเนชั่นลีก ห้า เกมการแข่งขันแล้วก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สาม เกมการแข่งขันบวกกับฟุตบอลอุ่นเครื่องอีกนะครับก็เป็น สิบเอ็ด เกมการแข่งขันก็ทีมชาติยูเครนทำผลงานถือว่าไม่ค่อยดีนะครับชนะกัน สาม เกมเสมอ ห้า แพ้ สาม ยิงได้ สิบสอง ประตูเสีย สิบหก ประตูเก็บไปได้แค่สอง clean sheet ครับแล้วก็รวมทั้งรายการทั้งหมดใน สิบเก้า เกมการแข่งขันหลังสุดของทีมชาติยูเครนทำผลงานด้วยการชนะไป เก้า เกมเสมอ เจ็ด แพ้ สาม ยิงได้ ยี่สิบเก้า ประตูเสีย ยี่สิบ ประตูเก็บไปได้ เจ็ด clean sheet ครับแผนการเล่นหลักๆนะครับที่ยูเครนจะใช้ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หลังจากนั้นก็จะหันมานิยมเล่น สี่ สาม สาม อยู่พักใหญ่ๆเลยครับนะ สี่ สาม สาม อยู่พักใหญ่ๆเลยแล้วอาจจะมีสลับเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง บ้างแต่ที่เห็นก็คือ สี่ สาม สาม กับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับที่จะเห็นบ่อยนะครับอย่างเช่นเกมล่าสุดที่อุ่นเครื่องกับไอร์แลนด์เหนือนะครับนะอุ่นเครื่องกับไอร์แลนด์เหนือก็หันกลับมาใช้แผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับงั้นเราไปดูกันครับว่านักเตะของทีมชาติยูเครนตัวไหนที่น่าสนใจและน่าจับตามองไล่เรียงกันไปทีละตำแหน่งครับเริ่มกันที่นักเตะคนแรกนะครับที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับผมแอลิเย่ปียาตอฟครับโดยปียาตอฟนั้นเป็นผู้รักษาประตูได้รับโอกาสลงสนามใน สิบเก้า เกมหลังสุดของทีมชาติยูเครนลงเป็นตัวจริงถึง สิบเอ็ด เกมครับราคาอยู่ที่ ห้า ล้านครับมาถึงนักเตะคนต่อไปครับผมชินเชนโก้ครับจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะพูดว่าชินเชนโก้นั้นเป็นตัวรับเต็มรูปแบบก็คงจะพูดไม่ได้ครับเพราะว่าในแฟนตาซีไม่ว่าจะเป็นแฟนตาซียูโร สองพันยี่สิบ Official แล้วก็แฟนตาซียูโร สองพันยี่สิบเอ็ด GG live นะครับชินเชนโก้นั้นเล่นคนละตำแหน่งกันครับนะเล่นคนละตำแหน่งกันโดยในของ Fantasy Official เนี่ยชินเชนโก้นะครับชินเชนโก้จะเล่นในตำแหน่งกองหลังครับจะเล่นในตำแหน่งกองหลังในระบบจะเป็นกองหลังนะครับส่วนในของ GG live นะครับชินเชนโก้จะเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางครับแต่ก็ยังถือว่าน่าเรียกเข้าสู่ทีมเพราะอะไรครับมาลองฟังเหตุผลกันดูฮะชินเชนโก้นะครับลงสนามเป็นตัวจริงจาก สิบเก้า เกมหลังสุดของทีมชาติยูเครนลงเป็นตัวจริงถึง สิบสี่ เกม ยิงได้ สาม ประตู ทำได้ สอง แอสซิสต์ครับ ราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านเท่านั้น เพราะอะไรถึงผมถึงแนะนำครับตัวนี้ ถ้าเป็นของ Fantasy Euro Official ก็ดีเลยครับ ชินเชนโก้ในระบบเป็นกองหลัง แต่ในชีวิตจริงครับ ชินเชนโก้จะขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางนะครับ เป็นกองกลางเป็นมิดฟิลด์ กองกลางตัวรับก็เคยเล่นแต่ช่วงหลังๆมาที่เห็นบ่อยเลยก็คือไปเล่นเป็นปีกซ้ายครับนะไปเล่นเป็นปีกซ้าย ราคาอยู่ที่ ห้า จุดห้า นะก็ถือว่าน่าเลือกเลยครับแต่ถ้าเป็นของใน จี จี Live ก็ถือว่าเป็นกองกลางก็ยังน่าเลือกอยู่ดีครับกองกลางในราคา ห้าจุดห้า ก็ถือว่าเป็นกองกลางราคาถูกที่พอจะฝากความหวังได้ไม่ว่าจะเป็นของ จี จี Live หรือของ Fantasy Euro Official ก็ถือว่าชินเชนโก้ก็เป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าพิจารณาแถมราคาไม่แพงด้วยครับนักเตะตัวรับคนต่อไปของทีมชาติยูเครนที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับผมอเล็กซานโดคาวาลาเยฟจากสโมสรไดนาโมเคียฟครับคาราวาเยฟได้รับโอกาสลงสนามใน สิบเก้า เกมหลังสุดของทีมชาติยูเครนลงเป็นตัวจริงถึง สิบเอ็ด เกม ตัวสำรองตัวสำรอง สอง เกมทำได้ ห้า แอสซิสต์ราคาอยู่ที่ ห้า ล้านครับตำแหน่งที่คาราวาเยฟเล่นอยู่บ่อยๆก็คือจะเป็นตำแหน่งแบ็คขวาครับบางครั้งก็ถูกดันขึ้นมาเล่นเป็นวิงแบ็คด้านขวาครับถ้าวันไหนผู้จัดการทีมหันมาใช้เล่นหลัง สาม ตัวแล้วจะมีวิงแบ็คทั้งสองข้างคอยเติมเกมรุกครับราคาอยู่ที่ ห้า ล้านถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจแล้วครับเพราะว่าทำได้ถึง ห้า แอสซิสต์ครับก็เป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับในตำแหน่งตัวรับของทีมชาติยูเครนครับนักเตะคนต่อไปที่น่าสนใจและน่าจับตามองในตำแหน่งตัวรับของทีมชาติยูเครนนะครับผมมิโคล่ามักวินเยงโก้ครับจากสโมสรชัตเตอร์โดเนกครับใน สิบเก้า เกมหลังสุดของทีมชาติยูเครนได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงถึง สิบเจ็ด เกมครับราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า ฮะ สี่จุดห้า ล้านเท่านั้นเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ครับโดยมักวินเยงโก้นะฮะก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเพราะว่าน่าจะการันตีในตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์ครับก็คิดว่าน่าสนใจและน่าจับตามองครับนักเตะคนต่อไปที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับเป็นนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ครับผมเซอร์ฮีคลิปซอฟครับจากสโมสรชัตเตอร์โดเนตครับโดยคลิปซอฟนะครับได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงถึง สิบสอง เกมจาก สิบเก้า เกมหลังสุดของทีมชาติยูเครนที่ลงทำการแข่งขันครับราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับนักเตะตัวรับคนสุดท้ายนะครับของทีมชาติยูเครนที่น่าสนใจและน่าจับตามองนะครับวิตอรี่มิคอเลนโคจากสโมสรไดนาโมเคียฟครับตำแหน่งที่เล่นนะครับก็คือตำแหน่งแบ็กซ้ายครับแต่ช่วงหลังๆมานี้ขยับขึ้นมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ครับจาก สิบเก้า เกมหลังสุดของทีมชาติยูเครนครับได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงถึง สิบสอง เกมทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ครับราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มกองหลังที่น่าสนใจครับราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านเท่านั้นนักเตะคนต่อไปที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับมาดูในตำแหน่งตัวรุกกันบ้างครับผมลุสลานมาลินนอฟสกี้จากสโมสรอาตาลันตาครับใน สิบเก้า เกมหลังสุดได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงถึง สิบห้า เกมครับยิงได้ ห้า ประตูทำได้ สาม แอสซิสต์ราคาอยู่ที่ เจ็ด ล้านครับข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือรับหน้าที่ยิงฟรีคิกของทีมด้วยครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจในตำแหน่งตัวรุกของทีมชาติยูเครนครับราคาอยู่ที่ เจ็ด ล้านก็ถือว่าไม่แพงมากตำแหน่งที่เล่นนะครับก็มีเล่น ซี เอ็ม ก็เล่นนะครับบางครั้งก็ขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าแต่หลังๆมาครับจะได้รับโอกาสเป็นกองกลางตัวรุกพูดง่ายๆคือจะได้รับโอกาสในตำแหน่งตัวรุกครับผมจึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองตำแหน่งตัวรุกของทีมชาติยูเครนครับนักเตะ ตัวรุกคนต่อไปที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับ ตัวนี้ชื่อคุ้นหูแน่นอนครับ เพราะว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ อยู่กับสโมสรเวสต์แฮมครับ ยาโมเลนโกครับ ใน สิบเก้า เกมหลังสุดของทีมชาติยูเครน ยาโมเลนโกได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงถึง เก้า เกมครับ ยิงได้ สอง ประตู ทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ครับ ราคาอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านครับ ข้อดีของยาโมเลนโกคือรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมนะฮะ ตำแหน่งที่เล่นได้นะครับ ก็มีตำแหน่งกองหน้าริมเส้น ฝั่งขวา ปีกขวา หรือแม้แต่ตำแหน่งกองหน้าครับ ยาโมเลนโกสามารถเล่นได้หมดเลยครับ อยู่ที่ว่าผู้จัดการทีมจะใช้ให้ยาโมเลนโกนั้นเล่นในตำแหน่งอะไร แต่สุดท้ายแล้วก็คือเป็นตำแหน่งตัวรุกที่น่าสนใจแน่นอนครับ นักเตะตัวรุกทีมชาติยูเครนคนต่อไปที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับผม โรมันยาเลมจุก โดยใน สิบเก้า เกมหลังสุดของทีมชาติยูเครนที่ลงทำการแข่งขันนะครับ โรมันยาเลมจุกได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริง สิบสาม เกม ตัวสำรอง สาม เกม ยิงได้ เจ็ด ประตู ทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ด ล้านเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหน้าที่น่าสนใจ น่าจะเป็นกองหน้าตัวความหวังของทีมครับ ราคาก็อยู่แค่ เจ็ด ล้านเท่านั้น ถือว่าไม่แพงครับกับตำแหน่งกองหน้าตัวความหวังของทีม แล้วก็ตำแหน่งที่เล่นนะครับ ปกติก็เล่นทั้งกองหน้านะครับ กองหน้าตัวเป้ากองหน้าคู่ หรือแม้แต่กองหน้าริมเส้นฝั่งซ้ายครับ ก็ได้รับโอกาสเล่นเป็นตัวรุกทั้งนั้นเลยครับผม จึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับ และเดินทางมาถึงนักเตะตัวสุดท้ายครับ ในตำแหน่งม้ามืดหรือม้านอกสายตาโจ๊กเกอร์ของทีมชาติยูเครนครับผม วิกเตอร์ไทแกนคอฟครับ จากสโมสรไดนาโมเคียฟครับ ไทแกนคอฟได้รับโอกาสลงสนามใน สิบเก้า เกมหลังสุดของทีมชาติยูเครน ลงเป็นตัวจริงถึง เจ็ด เกม ตัวสำรอง หก เกม ยิงได้ ห้า ประตู ทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ครับ ราคาอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านเท่านั้นครับ โดยไทแกนคอฟนะครับ เล่นในตำแหน่งปีกขวา บางครั้งก็ขึ้นไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าริมเส้นฝั่งขวาครับ จึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับผม แถมราคาก็ถือว่าไม่แพงด้วยครับ ในราคา หกจุดห้า ล้านเท่านั้น เป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางครับ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อมูลทีมชาติยูเครนที่จะลงทำการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้จัดการทีม fantasy euro สองพันยี่สิบ Official ท่านผู้จัดการทีม fantasy euro สองพันยี่สิบเอ็ด GG live นะครับ หรือเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิง ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ ทุกแชร์ ที่กดให้ช่อง Sanuk Di ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ